สบู่สีส้มเลยนะมึงเทสบู่สบู่สีส้มเลยนะสบู่สีส้มเนี่ยมันไซดีมึงกระหู้อยู่มันไซดีซ่อมลูกค้ายังบบฮู้ซื้อซ่อมลูกค้ายังไม่ได้ลองแค่ลูกค้าลองซ่อมนี้มึงก็ได้ขายเนี่ยฮะอะไรดีเลยนะอ๋อไม้ยังดึกดื่นแทะโดยอันเฟื้อนองเจไลยพอลาเยออมก เพราะว่าน้องฮี่มันไล่ไล่คอมเมนต์อาการไล่เกษตรที่วองวัดสุขัอห้าปีดีแน่นอนจะเข้ากับวันนี้พวก็บสิบวนอะไรพวเจ้าสินี้ช่ไหบอกออีแล้วน้องมาที่นีเมือน้องเห็นเกษตแบบนี้น้องไปยั่งยืนได้บอกเอ๋มาที่เดียวเห็นปัญหาและชีนิป้าตัหเาละมึงจะกลัรูปกปรกจอกมึงเอ้ยเห็นว่สสุูนี่สูสีส้มเลยนะมึงเห็นบ่สูสี้มเลยนะอ่ะสุภูสีม่วงนี่เออบรนพริกงไอุ้นสุภูสีม่วงนะ ไอ้พวกเห็นัาสบู่ซีโซนมันดีแท้สบู่อันนี้นไงโอ,นนอยเอย็นคยาแล้วแอร์แล้วชิ่งออกกันชิเด้น,นะฮะลเล่นอนกับิออกเขามึงคือเจาะเลยวะฮะมึงเคยมงไปสู้ตัวเองก่อนมึงสิย่านอย่างสบู่สีส้มเนี่ยมันใส่ดีมึงก็บหูมาอยู่มันใส่ดี้ซ้ำลูกค้ายังบะหูซื่อซื่อซ้ำลูกค้ายัางบ่ได้ลองแค่ลูกค้าร้อนซ้ำนี้มึงก็ได้ค้าดเนี่ยอะ คนยากันมาเฮ็เบียมันาเลือกล้สุดท้ายเป็นเพื่องนี่วเปจอกเนนี่วะมาฟังก่อนจะมัผลระเบิดเหเิีมีคนเป็นจกคุณบคนเปจอกเอคุณบอคนปจอกเม่อีนเป็นไม่คิดบ้างดีๆวมาสิออกแทมโเพราะว่าคนบักหลายคนอยากมาเฮ็ดเียเอเก็เลือกตแล้วตัวมาอยู่วันอาทิตย์นึงมีเรื่องสิกาิทีนไปแล้วตไปที่ซิยูนกันได้จังไดคอมันเจบอกว่าตัวนี้เขาจะเลย่าย เป็นอย่างเอ้ยสิบุมันแต่คยได้คได้บุมันแต่ไหนเออโบก้ามาเปิดโตงความจริงตุ๊กแ็ีเดอกว่าเออสบู่สีม่วงเดียเอ้พลาดแทะไปเอาโรงงานเขาจะาส่งเครงมาโปรงสเปคขนาดเอ้พลาดแทะแต่สบู่สีส้มเดียเอ้กล้าเอาเลยว่ามันใส่ดีคนละสูตรคนละกินคนละตัวอย่างกับบันตัวสีม่วงเลยเอ้ยยากใค้น้องเสื้อมันเขาเอาอย่างนี้นาคตที่ดีเขาเนี่ยเขาสู้ไปน้ำกันตั้งใจเลยก็เอ้ยเอ้ยหวังว่าสิบุมีเรื่องสิมามาอีเดีลยวเออมีอย่างนั้นหนึ่ โดจะได้ค่าเหลนูงาชั้่ากับจ้าด้วยหนึ่งปีเต็มโอเคป่าียนูอยู่สาต้องถือสายมแก่ด้วยออกล่ะดย